ครับ มันก็จะเจอแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าไม่พ่นสีมาจะดูไม่ค่อยออกเลยนะครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาพ่นสี รถยนต์ toyota- fortuner รอบล่างนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยนะครับ มาดูชิ้นงานก่อนจะพ่นกันเลยนะครับ คันนี้ผมไม่ได้ทำพื้นนะครับ ผม มีหน้าที่มาพ่นให้น้าเขา นี่ครับ รอบล่างครับ รถชนหน้ามานะครับ รถชนหนักด้านหน้ามา เจ้าของรถก็ถือโอกาสเคลมรอบคันเลยครับ ยังไงรถมันก็จอดแล้ว พ่นตัวรถก่อนครับ พวกอะไหล่เอาไว้ที่หลัง อันนี้เป็นฝากระโปรงนะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ คานหน้าเปลี่ยนใหม่ บังโคลนเปลี่ยนใหม่ บังโคลนข้างนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ โอเคครับ ไปติดตามการพ่นสีกันได้เลยครับ ไปครับ แต่เนื่องจากงานเราไม่ได้ทำพื้นเองนะครับ มันก็จะเจอแบบนี้ครับ ก็จะมีรอยตรงนี้ ซึ่งถ้าไม่พ่นสีมา จะดูไม่ค่อยออกเลยนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นรอย ตรงนี้เราก็ต้องเก็บนะครับ เราเป็นคนพ่นเราก็ต้องเก็บ เป็นรอยตามมดเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นรอยเล็กๆ เราก็ต้องดูรอบคันอีกรอบหนึ่งครับ เรื่องรอย เราเป็นคนพ่นนะครับ คันนี้ผมไม่ได้ทำพื้นเองครับ ผมมีหน้าที่มาพ่นให้น้าเขา ถ้าเกิดรอยช่างที่ทำก่อนหน้านี้เก็บไม่หมด เราเป็นคนพ่นเราก็ต้องเก็บนะครับ ก็ช่วยๆกันไปครับ ไม่ได้เยอะมาก แค่มาเก็บรอยนิดหน่อยก็ขัดแล้วก็พ่นต่อได้เลยครับ โอเคครับ ไปเก็บรอยเลยครับ โอเคครับ ใช้สีโป๊จับรอยแล้วนะครับ มีอีกครับ รอยพวกนี้เกิดจากการโป๊หนานะครับ โป๊หนาแล้วทีนี้เวลาขัดมันก็เลยเกิดหลุมตามด ก็จะมีหลายจุดอยู่ครับ เนี่ยครับ เป็นหลุมเป็นรอยเล็กๆถ้าพวกสีบอลสีทองนี่มันจะมองเห็นง่ายครับ ถ้าเกิดว่าเราพ่นไปเลย งานมันก็จะไม่จบครับก็ต้องการกลับมาแก้อีกก็ต้องเสียเวลากันอีก ถ้าเจออย่างนี้ก็เก็บตอนนี้เลยครับ ถ้าเราไม่ได้ทำพื้นเองก็จะประมาณนี้ครับ ก็ต้องพ่นไปดูไป รอยเล็กๆน้อยๆครับ แต่ต้องเก็บนะครับ โอเคครับ ไปขัดกระดาษทรายสีโป๊เก็บรอยกันเลยครับ เก็บรอยเพิ่มแล้วครับ ยิ่งดูยิ่งเจอยิ่งเห็นครับ ซึ่งจริงๆแล้วการมาเก็บรอยทีหลังแบบนี้ ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมาขัดกระดาษทรายใหม่ตรงที่เราเก็บรอยเนี่ย ปัญหาคือ ตรงเนี้ย เห็นนะ ตรงเนี้ยครับ เวลาขัดไม่กลืนยังไงอะ เวลาพ่นไปมันก็จะเป็นดวง ถ้าโป๊หนาๆขัดขอบทะลุแล้วตรงเนี้ยมันสูงเนี่ย มันก็จะเป็นดวง แต่ทางที่ดีน่ะควรจะเก็บตั้งแต่ที่แรกให้หมดเลยครับ ไม่งั้นก็ต้องมาตามเก็บทีหลังแบบนี้ครับ ถือว่าเยอะอยู่ครับ นี่แค่ชิ้นเดียวนะครับ โอเคครับไปต่อครับ เอาใหม่ครับคุณผู้ชม มีปัญหาเรื่องรอยเล็กๆน้อยๆครับ ไปไปมามาเก็บเกือบรอบคันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ตรงเสา เสาประตูแล้วก็ชิ้นนี้เยอะครับ ไปครับ ใช่หมดนะครับพวกเนี้ย บางคนหลัง ตามมาฝาท้ายครับ ตรงนี้ครับเจอก่อนเพื่อนเลย ลามเลยครับทีนี้ ฝั่งนี้ก็ประตูเนี่ยครับ แล้วก็เสา ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตรงส่วนอื่นตรงที่ไม่มีรอย ก็ต้องลูบกระดาษทราย ทุกบานเลยนะครับ ทุกชิ้นทุกบานเลยครับ บานที่ไม่มีรอยก็ต้องลูบนะครับ รวมฝากระโปรงด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการที่เราพ่นสีไปแล้วไม่ได้ต่อเนื่อง ทีนี้หน้าสีมันก็จะแห้งเกินไป มันก็จะเป็นสักๆพวกละอองสีที่มันแห้งครับ เพราะว่าเราไม่ได้พ่นต่อเนื่อง ทีนี้สีมันก็จะไม่เนียน จะเกิดลายได้ ที่ผมพ่นไปก่อนหน้านี้ไม่นับเที่ยวนะครับ ตอนนี้คือเริ่มใหม่เลย ก็คือเก็บรอยรูปกระดาษทราย เช็ดผ้าเหนียว แล้วก็เริ่มเที่ยวหนึ่งใหม่ นี่ครับปัญหาช่างพ่น ไปพ่นกันต่อครับผม เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ ไม่ดราม่านะครับ อันนี้คือการทำงานปกติครับ ผมแค่บอกให้รู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับหน้างาน มันไม่ตายตัวครับ ยังไงมันก็ต้องมีปัญหา ถึงเราจะเป็นมืออาชีพยังไง แต่เรารู้วิธีแก้ปัญหา นั่นแหละครับ คือที่สุดแล้วครับ ไปครับ ไปพ่นกันครับ เรียบร้อยครับผม ไปดูงานกันครับ ปัญหาได้ถูกแก้ สวยงามเหมือนเดิมครับ มาดูแถบขวากันบ้างครับ ตรงนี้มีพ่นด้านในเลยนะครับ ถ้าปิดสนิทเดี๋ยวมันไปติดกัน ต้องเปิดไว้ครับ ผ่านไปด้วยดีครับ ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องไม่ได้เคลียร์นะครับ เพราะว่าสีมาจากโรงงานก็จะเป็นด้านๆครับ จะใช้ทินเนอร์ไล่ปัดนิดหน่อย ดูแถบซ้ายกันบ้างครับ สวยงามครับ ถึงจะมีปัญหาเราก็แก้ได้ครับ ไปดูฝากระโปรงกันบ้างครับ อย่างแจ่มเลยครับ เรียบร้อยครับ งานจบ สวยงามครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผมกับงานพ่นสี Fortuner รอบล่างนะครับ มีปัญหานิดหน่อยตอนที่ช่วงที่เจอรอย แล้วก็เก็บรอยกันนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นแบบนี้แหละครับ การทำงาน เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ มีปัญหาก็ต้องแก้ไปครับ แต่สุดท้ายก็จบครับ เรียบร้อยสวยงามเหมือนเดิมครับ รอสีแห้งก็ให้ช่างประกอบเอาไปประกอบครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย